สวัสดีครับพี่น้องชาว MMS ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแปลภาษาลิงก์นะครับลิงก์ที่ ของ MMS เรานะครับที่เข้าไปแล้วมันมีทุกอย่างอยู่ในลิงก์นี้ แต่นี่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับบางคนก็ หลายคนเลยแหละครับที่อ่านไม่ออกผมคนหนึ่งก็อ่านไม่ออกนะครับแต่มันมีวิธีการแปลแบบง่ายๆนะครับ แปลได้ง่ายๆเดี๋ยวจะมาสอนครับแต่ก่อนอื่นนะครับ สมมุติว่าเราได้รับลิงก์จาก ห้องไลน์หรือห้อง Telegram ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราแตะที่ลิงก์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแตะปุ๊บให้เราแตะที่ลิงก์เลยปุ๊บ ถ้าในไลน์นะครับมันขึ้นมาแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ให้เรานะครับ ไปแตะที่จุดไข่ปลาตรงนี้ก่อนนะครับ บางเครื่องนี้มันก็อยู่ข้างบนนะครับจุดไข่ปลาบางเครื่องก็อยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราแตะเลยครับ แตะเพื่อจะเปิดในเบราว์เซอร์นะครับหรือจะคัดลอกก็ได้นะครับไปวางในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับแต่เราทางลัดทางนี้เลยครับเปิดด้วยเบราว์เซอร์นี่เห็นไหมครับ เบราว์เซอร์เริ่มต้นนี่ครับแตะเลยครับ แตะปุ๊บมันก็จะพาเราไปที่ เบราว์เซอร์ Chrome นั่นแหละครับ ที่คล้ายๆช่องเจ็ดสีนั่นแหละครับโลโก้อย่างนั้นแหละ ทีนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ พอมันมาเดี๋ยวแป๊บนึงครับพอมันมาใน Chrome แล้วนะครับมันมาอยู่ในเบราว์เซอร์แล้วครับเห็นไหมครับ ให้เราแตะ3จุดตรงนี้ครับตรงนี้ข้างบนนะครับไม่ใช่ข้างล่างครับ3จุดข้างบนนี้ครับ เพื่อจะนำไปไว้ในหน้าจอหลักนะครับเราจะได้หาง่ายๆเห็นไหมครับพอแตะแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับแต่บางเครื่องก็ไม่ได้นะครับบางเครื่องก็ไม่มีอย่างเครื่องของผมอีกเครื่องหนึ่งไม่มีนะครับ เห็นไหมครับเพิ่มไปในหน้าจอหลักตรงนี้ครับ ให้เราแตะเลยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราเขียนชื่อใหม่เลยก็ได้ครับหรือจำนี่ก็ได้ครับ mcat นะครับ ที่มีคำว่า mcat ให้เราใส่ ภาษาไทยอีกสักนิดก็ได้ครับตรงนี้ครับภาษาเขียนว่า ms ก็ได้นะครับ มันจะได้ง่ายต่อ เดี๋ยวนะครับผมลอง แป๊บหนึ่งว่ามันจะถ้าเราลบแล้วเขียนใหม่มันจะมาหรือเปล่านะครับเพราะมันเยอะเหมือนกันครับ เอาเป็นว่า ไม่ต้องเขียนใหม่มันแล้วครับแตะปุ๊บ เพิ่มเป็นหน้าจอหลักเลยครับ ให้พี่น้องจำเอานะครับแล้วกดคำว่าเพิ่มครับ กดเลยครับ เขียนว่าเพิ่มนะครับโลโก้มันจะเป็นแบบนี้อยู่หน้าจอหลักนะครับ เพิ่มไปเลย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอหลักครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ บางเครื่องนี่มันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บเลยนะครับแต่เครื่องนี้ มันไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่มั้งครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วเห็นไหมครับทีนี้เวลาเราจะเข้ามันก็ไม่ยากแล้วครับเรามาปุ๊บเราก็แตะตัวนี้เลยครับ แต่ปุ๊บมันก็จะพาเข้าสู่ระบบเอาละครับคราวนี้ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษ จะทำยังไงให้เป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆมันกดตัวนี้ก็ได้แหละครับแต่บางเครื่องมันไม่มีครับ เห็นไหมครับ กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นภาษาไทยอยู่ครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นภาษาไทยอยู่นะครับ กดข้างล่างก็ได้เอาแต่ว่าถ้ามันไม่มีตรงนี้นะครับสมมุติมันเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าบางเครื่องไม่มีนะครับให้เราไปแตะนี่แหละครับไอ้3จุดนี้แหละไข่ปลานี่แหละครับ แตะเลยครับ มันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ คำว่าแปลภาษานี่ครับ แต่เราต้องกดทุกครั้งเมื่อเข้ามานะครับ หลังจาก เราแปลบางทีเรากดไปหน้าอื่นมันกลับมาเป็นภาษาอังกฤษอีก แล้วก็ทำแบบเหมือนเดิมอีกครับมันจะได้เป็นภาษาอังกฤษไหมครับมันแปลให้หมดเลยครับ แปลให้หมดทุก เนื้อหาเลยครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรากลับไปเข้ามาใหม่มันก็เป็นภาษาอังกฤษอีก แล้วก็แปลใหม่อีกนะครับง่ายๆนะครับ3จุดไข่ปลาเด้อพี่น้องเนี่ยตรงนี้3จุดไข่ปลาแล้วก็กดแปลภาษาแค่นั้นแหละครับเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลยครับ ง่ายนิดเดียวเนาะทีนี้เราก็ไม่ยากแล้วครับ วิธีการเอาไว้หน้าจอหลักก็สอนแล้วเนาะ คราวนี้หลายคนคงทำได้นะครับคือตัวนี้นะครับ ถ้าเราออกแล้วเข้าใหม่ก็ปุ๊บ ได้เลยครับ เห็นไหมครับพอเข้าใหม่ก็เป็นภาษา